สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาชมพญานาคเนาะครับเนาะ อยู่วัดป่านาดูน ครับ สถานที่นั่นปั้นพระปั้นพญานาคไปหมดเนาะครับ คือสถานที่นี้หม่องปั้นแล้วเมื่อวานเนาะครับ ทาสีแล้วเมื่อวานเนาะครับ ที่พาท่านผู้ชมไปชมเนาะ ทาสีแล้วเมื่อวานนี่ก็ที่มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ก็มีตัวเด็ดมาจากอาจารย์นินเนาะ อาจารย์นินเพิ่นฝันได้ แต่ก็เห็นแต่ซี้เขาในฝาผนังเนาะ เพิ่นว่าอยู่ในฝาผนัง เลขตัวฝันมันเข้ากันกับตัวนี้ว่าซั่น ก็สิพาท่านผู้ชมไปชมในหั้นเนาะ ว่าสิแม่นตัวใดเพิ่นซี้ใส่ข้างฝาเนาะ สิพาท่านผู้ชมไปชมพญานาคเนาะครับ พญานาคตัวสุดท้ายตัวที่สามเนาะ เพราะว่าปั้นตัวที่สามนี่ก็ทาสีก้อนหินของก็แล้วเนาะครับ ครับ นี่ก็คือทาสีของก็แล้วเนาะ ครับ ที่พาท่านผู้ชมชมไปโดยรอบเนาะ พญานาคตัวที่สามบ่คือหมู่เนาะครับ หอนหลาย ครับ พญานาคตัวนี้ก็ทาสีของก็แล้วเนาะครับเนาะ ออกจากนี้ก็สิไปหนองกุงธรรมาเนาะครับ มื้ออื่น 3-4 โมง มื้ออื่นก็สิได้ขึ้นไปแล้ว ไปหนองกุงธรรมา เฮ็ดจากหนองกุงธรรมาแล้วก็สิมาด่านเม็กเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดที่หนองกุงธรรมาจักประมาณสัก 2-3 เดือนเนาะครับ เพราะว่าหลายอย่างเนาะ ทั้งพระก็องค์ใหญ่ หน้าตัก 2 เมตร สององค์ แล้วก็พญานาคนำเนาะ ก็สิอีกหลายเดือนอยู่ จั่งสิได้ลงมาด่านเม็ก มาด่านเม็กแล้วก็จั่งสิมาบ้าน คำเลาะเนาะครับ มาคำเลาะแล้วก็ตีมานี่คือเก่าเนาะครับมาวัดป่านาดูนอีกคือเก่าเนาะเพราะว่าตัวที่สองยังอยู่ข้างถ้ำทางนั้นยังทันได้ปั้นอยู่เนาะ อยู่ข้างถ้ำมันที่มีสองตัวเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า เขาเจ้ามาเขาคิ้วไว้หลายก็เลยว่ามันดนหลายเดือนแล้วก็ เพิ่นก็เลยปล่อยไปซะกันเนาะมาอยู่นี่5-6 เดือนแล้ว ก็เลยที่ให้ไป บ้านหนองกรุงธรรมาก่อนยังมาด้านเมก จังที่ค่อยๆทยอยลงมาพี่อีกเนาะ ช่วง สงกรานต์ก็บ่จักครับว่าลงมาฮอดพี่สงกรานต์แล้วก็ แล้วนี่เนาะครับแล้วจากนี้ไปแล้ว ก็ติไปบ้านพรเจริญเนาะครับวัดป่าพรเจริญ พญานาคตัวที่สองก็ขึ้นด้านนี้เนาะครับ ขึ้นประมาณนี้ เพราะว่า ตัวที่สามมีทั้งนอกสองตัวทั้งในเนาะครับสองตัวก็มีอยู่ทั้งใน พาท่านผู้ชมก็ไปชมเนาะ ครับ ปั้นแล้วสองตัวนี่ก็อยู่ในถ้ำจำลองนะครับ ในถ้ำจำลองแล้วก็ มีเสา ค้ำเป็นเฮ็ดเป็นหินย่อยนะครับ พระพุทธเจ้าปางสายญาติเนี่ยก็คือ หน้าตัก3ความยาว3 เมตรนะครับเนาะความยาว3 เมตร นี่ครับหลวงพี่นินเพิ่นว่า สี่มาใส่ด้านนี้เนาะ เพิ่นเห็นเป็น49เพิ่นว่า49ตัวนี้ของหลวงพี่นินนี่ก็ เข้ากันกับของอาจารย์ใหญ่เพิ่นเนาะ อาจารย์ใหญ่เพิ่นว่า เลขท้ายเพิ่นมักเลขท้ายรถเพิ่นก็49คือกันผมก็ เลยว่าโอ้มันคือเข้ากันกับของพี่นินแท้ซั่น ก็เลยว่าเข้ากันก็เลยได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเนาะวันที่16มาลุ้นนำกันวันที่16ตุลาเนาะ หลวงพี่นินเพิ่นก็ซี้ใส่ตัวนี้เนาะ เพิ่นว่ามักตัวนี้แล้วว่าซั่น ที่เอาตัวนี้คือเขางวดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าที่นำตัวนี้เนาะ แล้วก็อาจารย์ใหญ่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าวาดอยู่วัดป่านาดูนนี่เพิ่นก็ว่ามื้อเช้านี่เพิ่นมาทำความสะอาด อยู่ด้านนอกนี่เพิ่นก็ว่า เลขท้ายรถเพิ่นก็94เนาะ เลขท้ายเพิ่นก็94ก็เลยเข้ากันเนาะครับท่านผู้ชมเข้ากันเนาะครับ แอดก็เลยว่ามันเข้ากันดีก็ห้อย เอาลงให้ท่านผู้ชมมาลุ้นกันนะสนุก แอดก็ว่ามัน แอดก็มักคือกันครับแอดก็มักคือกันเนาะ ครับด้านเทิงก็เป็นล่างๆเป็นเลข16เนาะครับ เป็นเลข16ด้านเทิงเนาะ ก็มาลุ้นนำกันลองเบิ่งก็ได้เลข16ด้านเทิง ก็49กับ16นะครับ วันที่16ตุลาเนาะ ครับท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะเป็นเลข16ล่างๆเนาะ ครับพาท่านผู้ชมเลาะ ออกไปทางนอกอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าพญานาคตัวที่3นี่ก็ บ่คือหมู่เนาะครับ หอนนี่ที่หลาย ถ้าหากสนใจเนาะครับอยากปั้นก็มาติดต่อได้ครับ เบอร์โทรก็06 272 69206นะครับเบอร์โทรถ้าหากสนใจเนาะ ครับนี่ก็คือพญานาค โค้งๆไปตาม คือลอดก็ได้นะครับท่านผู้ชมเขามากราบปู่แล้วก็ย่างลอดอ้อมไปก็ได้เนาะ เพิ่น เฮ็ดดุ่งก็ขวม เฮาก็ลอดไปได้เนาะทางนั้นก็ลอดได้คือกัน เพิ่นเฮ็ดเป็นดุ่งๆไว้ เวลาอยากย่างเวียนเนาะ ครับ ทางนี้ก็มีไฟแสงสีสวยงามเนาะครับถ้าหากท่านผู้ชมบ่เคยเห็นก็มาชมเด้อครับเด้อ ที่วัดป่านาดูนเนาะอำเภอสามไส้ วัดป่านาดูน ครับท่านผู้ชมถ้าหากสนใจเนาะครับเนาะ ก็จังมาติดต่อได้เพราะว่าแล้วนี่ก็สิได้ไปบ้านหนองกรุงธรรมาเนาะครับเนาะต่อ คือได้เข้าคิวกันไปแต่ละวัดแต่ละวัดเนาะก็ไปเฮ็ดให้แล้วตามความประสงค์แต่ละวัดแต่ละวัดสู่ปีเนาะครับวัดละ2 ปี ลางวัดก็หลายเดือนเนาะ ก็เฮ็ดให้แล้ว เป็นรอบเป็นรอบเป็นเนาะครับหมุนเวียนกันไปคือเพิ่นเข้าคิวกันก็ไปตามคิวเนาะ ไปตามคิว ออกจากนี้ก็สิไปหนองกรุงธรรมาก็สิย้ายมา ด้านเมก ก็สิย้ายมา ค่ำเลาะค่ำเลาะแล้วก็ที่มาเฮ็ดพญานาคอยู่นี่อีกคือเก่าเนาะจึงกลับไปบ้านพรเจริญวัดป่าเพิ่นเนาะ จังที่เข้าวัดอโศกธรรมาราม ถ้าหากบ่มีคิวต่อก็สิขวมไปภูสิงห์เนาะปีหน้าเนาะ ขวมไปเฮ็ดพญานาคอยู่ภูสิงห์ ยังอยู่3ตัวอยู่กลางบันไดเพิ่นเนาะ เพราะว่าสิได้ย้ายไปเรื่อยตามหมุนเวียนรอบไปเรื่อยเนาะ ถ้าหากท่านผู้ชมมาเข้าคิวก็สิไปให้ตามคิวเนาะ ครับพาชมโดยรอบอีกเนาะ ครับพอดียายศรีเพิ่นก็มาเนาะที่มาถามตัวเด็ดเพิ่นอีกมันที่เข้ากันกับคน
บางหันได้50ติ
ของหลวง มันที่เข้ากันกับหลวงพี่นินได้บ่ ได้ตัวใดก็ว่าตัวใดก็บ่หัน
341
โอ้341เพิ่นได้3ตัวเนาะ หลวงพี่นินเพิ่นได้2ตัวยายศรีเพิ่นได้3ตัว 341
หลวงพี่นิ่งเพิ่นได้ตัวใด
เพิ่นซี้ใส่ข้างฝานั่นเป็น994 94แล้วก็
ข้างผาไม่ใช่
อยู่ข้างฝาทาง
ข้างนอกคุณหมอ
อยู่ข้างทางเพราะทางในล่ะ ข้างฝานี่ล่ะย่างเข้าไปหันจังที่เห็น เป็น94แล้วก็341ว่าที่บังหัน341ยายศรีบอก มื้อนี้ก็ติ ใน มื้ออื่นก็ติได้จากมันไปทั้งอยู่ไปทั้งพูนเนาะทั้งผู้กะโลนอยู่ บ้านนกกรุงธรรมาเนาะเพิ่นได้341ว่าซั่นยายศรีว่า ครับท่านผู้ชมมาลองลุ้นนำกันเนาะ341เพิ่นว่า341เนาะ นี่ครับพญานาคตัวที่แล้วว่าหันเนาะตัวที่3ตัวที่2ก็อยู่ด้านข้างนี้เนาะครับอยู่ด้านข้างนี้ก็สิได้กลับมาอีกอยู่ ช่วงคนละ สงกรานต์เนาะ ครับสุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมยังมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อผู้เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นนี่ก็ ขอให้โชคๆมันหวาน ยายศรีว่า341ว่าซั่น ลุงพี่นินว่าหาอัน994เนาะ เข้ากันอยู่กับของอาจารย์ใหญ่94มาลุ้นนำกันลองเบิ่งครับงวดนี้ครับวันที่16ตุลาเนาะ มาโศกๆมันหมานนำกัน แอดก็มาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปแอดก็ติ สรรหาเอาสิ่งต่างๆ มาให้ท่านผู้ชม เบิ่งนำแล้วก็มาลุ้นเลขลุ้นหวยนำกันเนาะ หวยรัฐบาล ครับสุดท้ายนี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมจง มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพิ่นว่า ขั้นเจ้าที่ไปทางเหนือหรือใต้ทางไกลประเทศต่างเพิ่นว่าเนาะ ขอให้บุญจงนำตามหลังคอยระวังแวดล้อมตามก้นเหมือนนางเงา เพิ่นว่าเนาะอย่าสะได้อุกอังเศร้าทุกโศกในใจ ทุกขภัยทั้งหลายก็อย่าได้มีมาต้องเนาะครับเนาะ สาธุขอให้ถูกเลขถูกหวยวันที่16ทุกๆคนเด้อครับเด้อสวัสดีสวัสดีครับ